PM 2.5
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 ในช่วงต้นปี 2562 กรุงเทพและปริมณฑลได้พบเจอกับปัญหามลพิษทางอากาศครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือปัญหาของฝุ่น PM 2.5 PM 2.5 คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน เทียบได้ว่ามีขนาดประมาณ 1 ใน 25 ส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผมของมนุษย์ เล็กจนขนจมูกของมนุษย์ไม่สามารถทำหน้าที่คัดกรองฝุ่นนี้ได้ จึงแพร่กระจายเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ และยังสามารถทะลุผ่านเยื่อของถุงลมเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้โดยตรงด้วย องค์การอนามัยโลกกำหนดให้ฝุ่น PM 2.5 จัดอยู่ในกลุ่มที่ 1 ของสารก่อมะเร็งประกอบกับรายงานของธนาคารโลกที่ระบุว่าประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศมากถึง 50,000 ราย ส่งผลไปถึงระบบเศรษฐกิจและรัฐจะต้องทำหน้าที่จ่ายค่ารักษาพยาบาลของบุคคลต่างๆ และค่าจัดการฝุ่นละอองในอากาศครั้งนี้ด้วย โดยถ้าดูจากค่าคุณภาพอากาศ โดยประชาชนมักดูจากแอปพลิเคชัน โดยจะแสดงถึงแถบสีที่บอกถึงความเป็นอันตรายของมลพิษในครั้งนี้ โดยถ้าดูจากแถบสีกรุงเทพจะอยู่ในสีเหลือง สีส้ม และสีแดงเป็นประจำ โดยประชาชนมักถูกเตือนให้เลี่ยงจากกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานๆ โดยช่วงวิกฤตของกรุงเทพมีพื้นที่สีแดงเป็นจำนวนมาก จนองค์การอนามัยโลกประกาศค่ามลพิษทางอากาศครั้งใหม่ เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้รับปัญหาจากมลพิษทางอากาศครั้งนี้ทุกปีตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบัน ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ องค์การอนามัยโลก WHO นะครับประกาศเกณฑ์แนะนำคุณภาพอากาศฉบับใหม่ครั้งแรกในรอบ 15 ปีนะครับ ปรับเกณฑ์แนะนำคุณภาพอากาศใหม่เข้มงวดขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ เพิ่มมาตรการกำหนดค่าเฉลี่ยรายปีของฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อยู่ที่ 5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จากเดิม 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของฝุ่น PM 2.5 ที่ 15 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลดจากเดิมที่กำหนดไว้ 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สำหรับเกณฑ์ใหม่ในปี 2564 ที่เพิ่งออกมานะครับ ตัวแทนองค์การอนามัยโลกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กล่าวในงานประชุมเสวนาออนไลน์นะครับ ในหัวข้อประเทศไทยไปทางไหนต่อเกณฑ์แนะนำคุณภาพอากาศใหม่ของ WHO ว่าเกณฑ์ใหม่ของ WHO นี้จัดทำขึ้นอ้างอิงจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อระบุระดับคุณภาพอากาศ ซึ่งจำเป็นในการป้องกันสุขภาพของประชาชนทั่วโลก โดยคำแนะนำเกี่ยวกับระดับคุณภาพอากาศสำหรับฝุ่น PM 2.5 PM 10 โอโซน ไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และคาร์บอนมอนอกไซด์ ทั้งยังให้เป้าหมายระหว่างทางเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับกำหนดเป้าหมายทางนโยบายในการจัดการคุณภาพอากาศ ที่ยังไม่สามารถดำเนินงานให้คุณภาพอากาศบรรลุตามเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกได้ การจัดทำ AQG ฉบับใหม่อ้างอิงหลักฐานและข้อมูลซึ่งปรากฏชัดเจนมากขึ้นนับตั้งแต่ปี 2548 มลพิษทางอากาศส่งผลต่อสุขภาพด้านต่างๆ ทั้งยังมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแหล่งที่มาการปล่อยมลพิษ และมีส่วนของมลพิษอากาศต่อภาระโรคภัยในระดับโลก เกณฑ์ใหม่ยังให้แนวทางการปฏิบัติ ช่วยจัดการอนุภาคขนาดเล็กจากพายุฝุ่นหรือพายุทราย ผงฝุ่นเขม่าดำ และอนุภาคขนาดพิเศษ รวมทั้งการจัดการอนุภาคฝุ่นละอองขนาดเล็ก ฝุ่น PM บางประเภทที่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะหาระดับแนวทางคุณภาพอากาศเชิงปริมาณ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องด้านสุขภาพ อันนี้เป็นคำกล่าวของตัวแทนองค์การอนามัยโลกนะครับ ต่อมาผู้แทนองค์การอนามัยโลกก็ได้ย้ำอีกว่าสถานการณ์มลพิษทางอากาศที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เลวร้ายกว่าที่คิด ในแต่ละปีมีประชาชนทั่วโลกต้องเสียชีวิตก่อนวัยมากถึง 7 ล้านคน จากโรคที่ไม่ติดต่อและผลกระทบทางมลพิษในสิ่งแวดล้อมและในครัวเรือน มีมากกว่า 2 ล้านคนที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศที่มีรายได้ต่ำและรายได้ปานกลางจะได้รับผลกระทบมากที่สุด เนื่องจากเป็นประเทศที่ยังมีการใช้พลังงานเชื้อเพลิงซากฟอสซิลอยู่ ซึ่งการใช้พลังงานรูปแบบนี้เองทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 และมลพิษในอากาศขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นแก๊สต่างๆ ที่กล่าวไปแล้ว โดยในประเทศไทยยังมีการใช้พลังงานรูปแบบนี้อีกเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น รถโดยสารสาธารณะที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 20 ปี นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยต้องพบกับปัญหามลพิษทางอากาศในทุกๆ ปี แนวทางการแก้ไขสำหรับประชาชนก็คือการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่น PM 2.5 อาจจะสวม 2 ชั้น หรือสวมหน้ากาก N95 และพยายามหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆ และภาครัฐจะต้องออกมาตรการในการดูแลการปล่อยมลพิษออกมา และก็ต้องแก้ไขสิ่งที่ทำให้เกิดมลพิษ เช่น การเปลี่ยนเครื่องยนต์รุ่นเก่าในระบบขนส่งสาธารณะ เช่นรถเมล์ที่มีอายุมากกว่า 20 ปี หรือเครื่องยนต์ที่เก่ามาก รวมถึงปัญหาขยะและการจัดการสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ปัญหานี้เป็นปัญหาในระยะยาวที่ประเทศไทยยังมองข้ามการจัดการเรื่องนี้อยู่มาก แต่ความจริงมันคือปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนทั้งหมด ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ